แยกราชวงศ์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ถนนราชวงศ์นะ ก็เป็นบริเวณสำเพ็ง คลิปนี้เรามาอัปเดตสำเพ็งกันเอาแบบที่เราไม่ได้เดินทางนี้มานานแล้วเนาะ อันนี้ย้ายโซนบ้าง สำเพ็งกว้างขวางใหญ่โต วันนี้จะเดินยาวทะลุไปถึงคลองโอ่งอ่าง ก็เลยต้องมาเช้าหน่อยเพราะว่าคนจะได้ไม่เบียดมาก 10:35 น.เดินไปตามถนนราชวงศ์เนาะ ฝั่งนู้นเป็น ซอยผลิตผล ที่เราเคยเดินวันนี้เราไปทางนี้บ้าง ไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน ชุดนอน อาจจะเดินเร็วนิดนึงนะเพราะวันนี้เราจะเดินกันยาวเลย กระเป๋า เป้200มาเลย30ถนนราชวงศ์ของมีสองฝั่งเลยนะฝั่งนู้นก็มีเยอะตลอดทาง ถุงพลาสติก โบผูกผมกิฟต์ชอป ก็เดี๋ยวไม่รู้จะได้ลงวันไหนเนอะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะมาช่วง ถ่ายคลิปวัน ประมาณว่าวันอาทิตย์วันหยุดแล้วก็หลังเลิกงานอะเนอะเราก็ทำงานประจำอยู่ด้วย แต่ก็ไม่นานมากนะเดี๋ยวจะรีบลงให้เร็วที่สุด เห็นไหม เห็นไหมโล่งถ้าเกิดมาสายกว่านี้ หลังเที่ยงก็คือแน่น ดอกมะลิดอกไม้ยังอยู่ อุ้ยน่ารัก กุชชี่ คนก็เริ่มมาแล้ว นอนเด็ก หมวก เลโก้ อ๋อนึกว่ากล่องสุ่มเลโก้
นั่งก่อนต้องเรียนแนวนี้อย่างนี้มันจะถูกกว่า
ส่ง6ชิ้น คละได้ ไม่สวยอ่ะ เลิศ รองเท้าเด็ก อืม อุ้ยทอง เส้นละ70 70 บาท
ไม่ได้แอมมันหรอก
เฮ้ยถ้าทองเส้นละ70น่ารัก
ทีนี้มันบอกว่ามาเป็นเพื่อนเขานะแต่มันคุยเยอะ มาเป็นเพื่อนเล็ก ไปเพื่อนเล็ก
อืม ไคเบบี้ เท่าไหร่คะ ส่งหรือว่าเดี่ยว อ๋อ 150เราก็ต้องซื้อ ส่งก็จะได้ตัวละ100เนาะ3ตัวขึ้นไป เออ น่าสนใจอยู่คายเบบี้น่ารักมากเลยอ่ะ เห็นใช่ไหม โอ้ย เสื้อยืด นี่ผม หมี <chuckles> อ๋อ
มีทุกอย่างเหมือนกันแหละแต่ว่าเขาไม่ได้โปรแกรมมาโชว์ นั่น มองไม่เห็นอ่ะ
คิตตี้เลย
อันนู้นกล่องเท่าไหร่ เนี่ยกล่องเท่าไหร่
550
550โอ้
ตัวนี้นะ
labubu ข้างหลังอะ
ปลาปู600
600กล่องสุ่ม ราคาดีจัง
120จ้ะ
โอเคเตชั่น มีกล่องสุ่มด้วย อันนี้ก็
แอบไปส่งให้น้องเดี๋ยวต้องคอยดูนี่
ไม่ได้ส่งอะไรเลย
กล่องละ100กว่าบาท เป็นพวงกุญแจ
โอ้ป้ามองว่า หลบหลบเพราะหมามาดู อันนี้มัน
สำเพ็งมีกล่องสุ่มเยอะมากเลยอ่ะ ลง ผ้าเมด หาดูของน่ารักน่ารักเนี่ย
ใช้ดินสอกันอยู่เลย
หมีเนย โอ้เริ่มแน่น
도현아, 결정 못하면 안 돼. 이제 파타야 가야 돼, 수영하러.
น่ารักจัง
저 시도 괜찮은 것 같은데, 내가 보기에. 그 뒤에 시. 머리 이렇게 한 거. 아니, 그 밑에 거.
สุดยอดมาสำเพ็งรอบนี้มีกล่องสุ่มเต็มเลย ดีงามมากเลยอันนี้ใบละ100 เจออีกแล้ว น่ารัก เนี่ยเต็มเลย จุ่มเล็ก
อย่างนี้มันเป็นกล่องเท่าไหร่อ่ะ 150 150ต่าง
อืม ดีจัง เริ่มแน่นแล้ว โอ้ยน่ารัก อันนี้เท่าไหร่คะ ตัวเดียว อ๋อ
อันนี้ตัวเท่าไหร่นะคะ
140
210
140ตัวเดียว
140 บาทตัวเดียว <laughs> น่ารักค่ะเนาะ
สวย น่ารัก
มัน
ยกหัวได้ด้วยเหรอ
ใช่
เอ้ย ยกได้เด้อ
140
สีไหนสวย
<laughs> สีนี้นะคะที่ถือ
พี่โน
น้องว่าสีไหนสวย
สีนี้
อืม
สีฟ้า
มีสีแค่นี้เหรอคะ อ๋อ
นี่ไงตรงนี้ก็มี
140
ไม่แต่ว่าตรงนี้มันอัดมาก
น่ารักเอาสีฟ้าตัวหนึ่ง
120นี้กล่องยังไงอะคะ กล่องยกกล่องอ๋อ เป็นพวงกุญแจเหรอคะ อ๋อนี่พวงกุญแจ
โดนแล้วหนึ่งตัว
โดนแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> น่ารัก
ได้
ค่ะ140ค่ะ โดนแล้วหนึ่ง เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยชินจัง ไม่ได้กะจะซื้อนะเนี่ยวันเนี้ย มาเจอ โอ้ยแก้วน้ำ3ใบร้อย 129น่ารัก กุชชี่
เป็นกระปุกออมสินจ้า
อ๋อ 380ใหญ่มากเลย โอ้ยเจอแต่ของสวยๆน่ารักน่ารัก
นี้มายากอ่ะ
ตายแล้ว ตายแล้วโดนไปแล้วหนึ่งอย่าง ร้านก๋วยเตี๋ยว
ตังจ้า
ไข่เบบี้ น่ารักเลย น่ารักหมดเลย ของสุ่มอีกแล้ว
ใครใคร
ตรงนี้ของกินเยอะนะ
ไอ้เสิร์ฟได้ไหม ไปเรามาแต่เอารถไปจอดตรงนี้ได้
<laughs> เนี่ยเต็มเลยอ่ะ
ยกบล็อกก็เหรอ
ยกบล็อก
แล้วอย่างเงี้ยล่ะ
กล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
เอาอันเนี้ยยก
150 ก้อนหนึ่งใช่ไหม มีอะไรเพิ่มไหมจ้า
เดี๋ยวนะ กล่องเดียวเหรอแต่ถ้ายกบล็อกเลยอ่ะ
ยกบล็อกใหญ่
6 กล่อง เอาชุดนี้
นี่ตัวใหญ่มากเลย
อันนี้เท่าไหร่
150
ไม่มีตัวโชว์
นี่ตัวนี้ก็ได้
เปิดดูหน่อยนะเป็นพวงกุญแจแบบนี้
เดี๋ยวไหนก็เปิดดูได้นะครับ
เอาอันนี้3 กล่อง
อันนี้ของครับผมอันนี้สั่งกล่องเนาะนี่ให้พี่
คุณนะคะเอาอันนี้อีกกล่องนึงด้วย
กล่องสุ่มขายดีมากทุกคน แล้วก็เยอะมากเลยอ่ะ60 บาท
ขนาดนั้นอะไรคือก็ซื้อของแล้วต้องโอนตังค์ป่ะ
นี่อีก โอ้โห
อันนี้ตัวเท่าไหร่ ส่งยังไง
อันนี้150 บาทพี่2 ตัว 90
อ๋อนั้นเราซื้อ2 ตัว100 พวงกุญแจกล่องสุ่ม โอ้ยเต็มแล้วแน่นแล้ว ทุกคน
ก่อนได้ค่ะ
ชูเปียก ซื้อของได้ไม่เยอะเพราะเรามามอไซค์เนาะ ได้อย่างหนึ่งกล่องใหญ่ด้วย <coughs> อืม <coughs> โอ้โห อันนี้คือซื้อร้านนี้หมดเลยเหรอคะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ <chuckles> อืม <chuckles>
คุณครูขอ
สุดยอดเลยกล่องสุ่มขายดีมาก อืม ทอง
เออ ส้มแหละ เออ
ดีงามทุกคน สุดยอดมากเลยเครื่องประดับก็เยอะนะ เจออีกแล้ว
สมัยนี้มีแต่หากันเบิดแล้วมีแต่หากัน
อืม ยอด ส่ง10 บาท ต้องคิดว่า อืม
ไปดูนี่ปะ ออกมา
เออน่ารัก
บาท
<laughs> สุ่ม เออเขาฮิตอะไรกันสำเพ็งมีหมด ตอนนี้กล่องสุ่มฮิตสำเพ็งก็มีกล่องสุ่มเต็มไปหมด ดีงามมาก ถูกด้วยนะ <laughs> โอ้ยพัลลี่ ตัวใหญ่มาก กล่องสุ่มมอลลี่เยอะมากว้ายสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยอะดูดิลูกเบลอเลย โอ้ สุด เดี๋ยวเรา ต่อไปที่ถนนอีกแล้ว นี่ อะไรเอ่ย น้ำไข่ ถนนแล้วข้ามถนนจะทะลุไปฝั่งนู้นนะ เข้าซอยหวานนิดหนึ่ง รถเมล์สาย8ค่ะ ถ้าสำเพ็งก็มารถเมล์สาย8ได้เนาะ สาย40ก็ได้ สุดยอดเลย
ทันละ
เครื่องประดับ
เลือกได้ดูได้เลยจ้า
เครื่องมัดผม ขายดีจัง
กางเกงมีอะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไม่มีนะบอกก่อนไม่เสียเวลาเลือก120เยี่ยม120เอาไปเลยพี่20 บาทจะคิดมากพี่เยี่ยวเหลือง ไม่ได้ของโตขายถูกถูก โรงงานมันรวยจ้างมาขายนี่ก็ถูก20เอาไปเลย
โหดจัง
ขายแบบทั้ง
<laughs> แม่ค้าโหดมาก ยืด 69 39กิฟซ่า โอ้ย อ้าวร้านนี้หยุด ดอกไม้ เจออีกแล้ว กล่องสุ่ม พวงกุญแจ
ไอ้หนูก็ใส่คอกลมหรือเสื้อหรือคอปก
เริ่มค่ะพอกลม
กล้วยอบ
ได้
สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก
แล้วแต่เวรกรรมนะ จะแวนเท่ากับ
ธูปเทียนอันนี้ไม่ต้องจุด ซื้อเป็นของขวัญของฝาก ของชำร่วยได้หมด
อันเนี้ย อันนี้ก็เป็นพุทรานี้เขามาทำเป็นเขาไปทำเปรี้ยวเค็มหวาน ถ้าซื้อได้กี่80แล้วพี่
โอ้โหรองเท้าขายดีจัง สุดยอดเลยอ่ะ กินยางหึ่งนะ คู่ละ80อ๋อ ถึงแล้วคลองโอ่งอ่างภารกิจสำเร็จแล้ว เดินมาถึงจุดหมายปลายทางอันนี้สะพานหันเนาะ ของกินเยอะแยะมากมาย ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสำเพ็งล่าสุด อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
มีใครฉลาดมีแต่คนโง่มีคน
ถามได้ไม่เป็นไร จ้ะเลือกดูก่อนได้